เพราะถ้าแตกก็คือห่อไม่ได้
ใช่ ถ้าแตกมันห่อมันจะน้ำเข้า
อ่ะผัดไปนะครับ ผัดจนตอนนี้ครับกล้ามขึ้นเหงื่อแตกหมดแล้วครับตอนนี้
ก็คือเป็นงานเป็นงานเป็นงานหนักเหมือนกันนะ ต้องใช้ทั้งสามคนในการทำอ่ะสี่คนหนึ่งคนดูเฉยๆ
ยังไม่ได้หลอม ไม่ร้อน
มันหลอนที่ผมเพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้ แม่เอากล้วยมาทำอะไรเนี่ย
เอามาห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มข้าวต้มมัดอะเหรอ
ใช่ ข้าวต้มมัด
อ๋อ ไอ้คราวนั้นมันมีครั้งหนึ่งที่แม่เคยทำใช่ไหมที่ที่ทำที่อยู่ในคลิปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ่าโอเคทั้งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ถ่ายแม่ทำข้าวต้มมัดหน่อยละกันนะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เป็นคนทำนะ
จ้ะ
อ่าอ่า
น่ะอ่ะ
ได้ไหม
ได้ได้
อ่าโอเคโอเค
อ่ะได้
อ่าเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับกินทิ้งกินขว้างนะครับเรามาทำข้าวต้มมัดกันนะครับเป็นสูตรของแม่ผมนะอ่าฮะกล้วยนี้จากที่ไหนแม่ของที่บ้านหรือของที่ไหนอะ
กล้วยซื้อมา
ซื้อมา
ใช่
อ๋อโอเค
เพราะว่าไม่ได้เตรียมของเราไว้
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
ไม่ได้เตรียมไว้ซื้อมา
ทำไม่ยากใช่ไหมข้าวต้มมัด
ไม่ยากไม่ยาก
อ่าโอเคอ่าเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราทำข้าวต้มมัดกันนะ
อ่า อ่า สูตรนี้เป๊ะเลย
สูตรเป๊ะเลยเอาเลย
เอาซาว
อ่ะอันนี้ทำอะไรก่อนแม่
ก็นั่นแหละซาวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเท่าไหร่อ่ะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ข้าวเหนียวสองโล
สองโล
ใช่
ก็คือเอาข้าวเหนียวสองโลมาแช่น้ำ
ใช่ซาว
ซาว
ซาวสองหน
ซาวสองน้ำเหรอ
ใช่
โอเค
ซาวสองน้ำ
เดี๋ยวนะซาวสองน้ำ
เอาเทแล้วก็เทไป
เดี๋ยวเอาออกเอาน้ำออกก่อนนะ
อ่าเอาน้ำออกไป อ่าแล้วเอาน้ำใส่
ก็คืออันนี้เราจะทำสองครั้งใช่ไหมครับแม่เพื่อจะให้
ใช่ สองครั้ง
ข้าวเหนียวสะอาดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่สาวสองหน
เอาสองน้ำ
ครับ
สาวสองหน
อันนี้รอบที่สองนะ
อืมอ่ะ ซาวไม่ต้องรอให้ใส่ใช่ไหมแม่ก็คือซาว
ไม่ต้องรอหรอกซาวแล้วก็เทน้ำทิ้งไป
อืม แล้วก็ต้องแช่ไว้เหรอแม่
ใช่แช่เปิดน้ำให้ท่วมข้าวเหนียว
ท่วมเลยนะ
อ่าเปิดน้ำให้ท่วมข้าวเหนียวเลย
ซาวสองรอบ
ใช่ซาวสองน้ำ
อืมแล้วก็ แช่ไว้ แช่นานไหมแม่
แค่ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งก็คือ ข้าวเหนียวสองโล
อ่า
ซาวสองน้ำ แล้วก็แช่หนึ่งชั่วโมง
เออ
แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไปตัดใบตอง
ตัดใบตอง
เดี๋ยวเราไปเตรียมใบเตรียมใบตองต่อ
ใช่
เนาะ
เมื่อก่อนทำไม่มีสูตร ทำไม่ได้กิน
หมายถึงอะไร
ข้าวเหนียวไอ้ข้าวต้มนี่แหละทำยาก
อ๋อ อ๋อฮะ
นี่ป้าแจ๋วเขาบอกสูตรมา
อ๋อ สูตรป้าแจ๋วใช่ไหม
ใช่ป้าแจ๋วลุงปื๊ด
อย่างนั้นใช้ได้เหรอแม่
ได้
เหรอ
เดี๋ยวนี้มันแพง
ปลูกเองก็ไม่ต้องซื้อเนาะ ซื้อมา
ใช่
คือ
เพราะ
ต้นที่บ้านสุกไม่ทัน
ใช่ เราไม่ได้ทำตอนมันสุก
ต่อนะ เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะอยู่
อันนี้ใช้ได้หมดเลยเหรอแม่
ได้ เดี๋ยวต้องเลือกเอา เดี๋ยวเดี๋ยว ใบตองแพง ถ้าซื้อเออ
ตากไหนตากเนี่ยเหรอ
เออ
ตากกันบนศาลพระภูมินี่เลยนะ
ตากนี่แหละ
เหรอ
ให้มันตายนึ่ง บอลไม่ต้องซ้อนกัน
คนไม่รู้ก็คือทำเป็นแบบว่าไม่ได้รู้เรื่อง
ทำไงอะแม่
อืมนั่นแหละ ใช่ ตากก่อนพี่อิน เพราะเรา
เสร็จยังแม่
เสร็จแล้ว
เยอะขนาดไหนก็คือเต็มลานนะครับ ตากไว้เต็มลาน
แล้วเราไปทำอะไรต่อดีอะแม่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เราก็รอข้าวเหนียว
รอข้าวเหนียว รอใบตอง
รอข้าวเหนียว รอใบตอง
ก็ตอนนี้ก็คือทำไงนะแม่ รอข้าวเหนียว รอใบตอง
รอไปข้าวเหนียวชั่วโมงหนึ่ง
ใบตองครึ่งชั่วโมง
ใช่
ไอ้นี่บอกแล้วเขาไปเอาไปตอง นี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ตายนึ่งแล้วเหรอแม่
ตายนึ่งแล้ว
ดูไงว่ามันตายนึ่งล่ะ
ก็มันจะเหี่ยวเหี่ยว
เหรอ
แล้วมันไม่แตก นี่เราก็เลือกเอาใบดีๆ ถ้าใบไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไป นี่ เอาที่มันไม่แตก
มันไม่แตก เพราะว่าถ้าแตกก็คือห่อไม่ได้
ใช่ ถ้าแตกมันห่อมันจะน้ำเข้า อ่าเทน้ำ
ทำอะไรเนี่ยแม่
เทน้ำออก
หมายถึงครบเวลาแล้ว
ใช่ เทน้ำออก เอา
อ่ะไม่ต้องหมดเหรอ
ไม่ต้องหมด เดี๋ยวมาใส่กะทิ ใส่กระทะ เพราะว่า เออ มา พี่นะมา
อันนี้อะไรอ่ะแม่
นั่นมะพร้าว
มะพร้าวกะทิเหรอ
มะพร้าวที่จะมาคั้นไง
อ้าวแล้วเราคือเรายังไม่ได้คั้นเลยนี่
ก็ยัง เดี๋ยวก็คั้นใส่เลย
อ้าวเหรอคั้นแล้วก็ใส่เลย
ใช่ มันต้องกะนั้น เดี๋ยวมันจะเยอะไป
อ้าวแล้วเราจะใช้เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะสิ
ก็กะเอาหัวหัว
อืม แต่ว่าเผอิญเขายังไม่ได้คั้นนะเดี๋ยวรอคั้นกะทิก่อน
เดี๋ยวก็คั้นใส่ไปเลย
เดี๋ยวก็คั้นใส่ไปเลย
เพราะว่ามันนั่นเดี๋ยวกะไม่ถูก
เออกะทิที่ซื้อมานี่เท่าไหร่นะแม่กิโล
กะทิก็ถ้าซื้อก็โลครึ่ง
อันนี้โลครึ่งนะครับก็คือ
ตอนนี้กะทิมีเอง
มีเองนี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
สามลูก
สามลูกนี่เท่าไหร่อ่ะกิโลสามโลเหรอ
ก็ประมาณโลครึ่งแล้วแหละ
ประมาณโลครึ่งใช่ไหม
ใช่ ขาดนิดเดียว
เอาผ้าขาวบางมาปิดไว้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็มาคั้นกะทินะครับ
เพราะว่า
ประมาณสามโล
นั่น
ถ้าเพื่อนๆขยันก็คือซื้อมะพร้าวมาแล้วมาขูดเองอันนี้คือ ไม่ไหวก็เลยว่าเดี๋ยวคั้นคั้นเอาตอนนี้เลยนะครับ เอาแต่เฉพาะหัวกะทิได้ไหมแม่
อืม คั้นให้ข้น
คั้นเอาข้นๆนะก็คือประมาณโลครึ่งนะครับเพื่อนๆกะทินะ เป็นวิธีการคั้นแบบ คั้นเองไม่ได้ซื้อกะทิสำเร็จเนาะอืม อันนี้คือใช้อะไรน้ำร้อนเหรอแม่
น้ำร้อน
ทำไมต้องใช้น้ำร้อนเนี่ย
โอ้โห น้ำไม่ค่อยร้อนแบบ
มือหนึ่งก็เปิดไฟมือหนึ่งก็คั้นกะทิตั้งน้ำร้อนเข้าไปโอ้โห skill แบบสุดยอดมาก
แม่ทำยังไงนะครับ
คั้น
คั้นกะทิ
คั้นกะทิครับ
กะทิมันแช่ฟิตมาไง
เออ ก็เลยต้องแบบ
วันนี้จะได้กินข้าวต้มมัด
ฉันก็กินมาตั้งหลายหนแล้วเนี่ยบอล
ออกก่อน
แม่ครับเอาแบบนี้ได้ไหม
ได้เออเท่านั้น
ประมาณนี้ ใหญ่เท่านี้นะ
เท่านั้นแหละ เออ
เช็ดก่อนนะ
เออ
วางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ดทีเดียวเออ
แล้วก็ซ้อนอ่ะบอล ซ้อนกับหัวกับหางกัน
อืม
อยากจะทำนะแต่ทำไม่เป็น
ช่วยกันทำ
อืม
ช่วยกันทำ
จะลองทำแต่ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นนะแต่
ลองดู จะดูหนึ่งหยิบจับยกมือหา
ว่า
แต่คงทำเนี่ย
ขาดก็ไม่ได้อะ
น้ำใส่ไปเยอะไหมนะแม่
ก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่าถ้าเยอะเลยเดี๋ยวมันจะนั่นไป
มันจะไม่ข้นใช่ไหม
ใช่จะ
ก็คือค่อยๆใส่น้ำลงไปแล้วก็คั้นเอากะทิออกมา
ใช่ค่อยๆใส่ ใส่น้ำเยอะแล้วมันไม่มัน
ได้ ถ้าดูแล้วน่าจะใช้ประมาณแก้วนึงอะเพื่อนๆ
อ้าว อ้าว
เออเนี่ย ดูแล้วน่าจะประมาณสัก หนึ่งลิตรมั้งเพื่อนๆอืม ประมาณหนึ่งลิตรถึงป่ะไม่ถึงหรอก อาจจะประมาณครึ่งลิตรนะครับก็คือเหมือนเอาน้ำเนี่ยใส่ไปประมาณครึ่งลิตรนะครับแล้วก็คั้นมะพ เอาต่อไป แล้วเพื่อนๆก็ทำต่อไปอีกสามรอบนะอืมเพราะแม่บอกว่าคั้นทั้งหมดประมาณสี่รอบ
คั้นใส่นิดๆน่ะ
ใช่ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ข้นเนี่ย ก็คือน้ำหนึ่งแก้ว สองแก้ว
อืมพอ
แค่นี้ก็คือน้ำสองแก้วนะครับ
อืม
ต่อการคั้นกะทิหนึ่งครั้งนะครับ ตัดมาอีกแบบ station หนึ่งนะครับ station ที่แบบว่าเตรียมใบตองนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นเก่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแบบรุ่นใหม่ที่อยากจะลองทำดู นี่อีกคนนึงนะครับ มาหลบกล้องไปนะครับ ฉีกใบตองกัน
เอาผ้ามาเช็ดเนี่ยผ้าไปไหนหมดนะผ้าขนหนูไม่
อันนี้ผมการันตีนะ
นี่เดี๋ยวมาดูแล้ว
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไงดูสิ
อร่อย กินบ่อยกินหลายรอบแหละ
เหรออืม
ใช่
เดี๋ยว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 ติดกล้องกับเจ้าบอล
เดี๋ยวต้องลองดูนะ
แต่วันนี้ได้
บ้างนะ
อืม
วันนี้เป็นวันแรกที่ร่วมทำด้วย
นี่ นี่ใช่ไหม
มีคนอยากจะออกกล้องอีกคนอ่ะเช็ด
คนจะออกกล้องอ่ะ
อ่ะเช็ดนะครับ เช็ด เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวไปนะวันนี้ <laughs> อุตสาหกรรมครัวเรือน <laughs> ก็คือเป็นงาน เป็นงาน เป็นงานหนักเหมือนกันนะ ต้องใช้ทั้งสามคนในการทำอ่ะสี่คนหนึ่งคนดูเฉย
ไม่ ไม่รู้ว่าทำยังไง แต่ว่ามีโจทย์ให้มาว่า เอาใบตองเนี่ย มา
ๆอืม
ทำให้มันเป็นแผ่นๆแบบประมาณ
ใช่
กว้าง
ฝ่ามือหนึ่ง
กว้างประมาณสิบคูณสิบห้าเซนติเมตรประมาณนี้
โอ้โห กะรู้
แล้วก็เช็ดเช็ดเสร็จปุ๊บก็ต้องคว่ำเอาใบตองอ่ะ
อืม
อะไรกระดาษคว่ำด้านหนึ่งคว่ำทับประกบกันนะ
เอาด้านเข้มออก
แล้วก็แล้วก็ใช่แล้วก็สลับไปสลับมา
ความอันหายอันหนึ่ง
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเดาคือเขาจะมาห่อแต่ว่าจะใช้ด้านที่เป็นด้านด้านของใบตองอะครับห่อ
ด้านของใบตอง
ใช่ด้านด้านด้านบนของใบตองอ่ะด้านด้านด้านที่เขารับรับรับแดดอ่ะ
อืม ด้านเข้ม อืม อืม สีเข้มอ่ะเนาะ
ห่อใช่เขาเอาเอามาประกบกันอย่างเงี้ยนะ
ต้องหันไปแบบนี้
อืม
แล้วก็สลับไปสลับมา
ใช่
ประกอบแบบนี้เสร็จแล้วก็ต้องหันไปแบบนี้
อืม โอเค
ไม่รู้ว่า
เช็ด
ไม่รู้ว่ามีผลอะไรกับข้าวต้มมัดนะแต่รู้ว่าเวลากินแล้วมันกินจะได้กลิ่นใบตองอ่ะเออประมาณนี้แค่นี้
อะไร ก็ใช้ใบตองห่อก็ต้องได้กินใบตองไหมจะได้กินใบเตยคงไม่ใช่ไหมเออ
จบมุกเลยว่ะตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ
อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอยู่ๆก็มีถั่วดำมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยแม่ถั่วดำ
โซดา
ห่อข้าวต้มมัดเท่าไหร่
สามสิบบาท
สามสิบบาทสามสิบบาทนี่คือเท่าไหร่อ่ะประมาณเท่าไหร่อ่ะครึ่งโล
เออ
หอมอย่างเดียว
ประมาณครึ่งโล อันนี้คือต้มมาแล้วหรือว่าไงแม่
ต้มมาแล้วซื้อที่ต้มมาแล้ว
อ๋อโอเคเพื่อนๆซื้อต้มมาแล้วนะครับประหยัดเวลานะ
ขี้เกียจต้ม ขี้เกียจต้ม
ขี้เกียจต้มนะครับก็คือต้มเองได้นะใช้ประมาณครึ่งโลนะครับเพื่อนๆ ต่อการทำ
<laughs> แล้วแต่คนจะชอบ
คน
อาทิตย์ที่แล้ว
คนต่อไป
ถ้าคน
อันนี้บอล
ถ้าคนชอบ
แล้วแทบแย่ใช่ไหม
เยอะก็เอาเยอะ
อาทิตย์นี้อยากได้แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
แล้วก็ คนต่อไปนะครับเพื่อนๆ
คนนานแหละฝ่าจะนั่น
นานกว่าจะได้คนไม่ให้มันมันไหม้กระทะใช่ไหมแม่
ฝ่า ใช่
อีกแล้วอ่ะ
ไม่ให้ไหม้ให้มันแห้ง
ให้มันแห้งเลยนะเพื่อนๆอ่ะอะไรต่อนะครับแม่
น้ำตาลทราย
จัดเสื้อด้วย ใส่เท่าไหร่อะฮะ
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดอันนี้คือกะมาแล้วเหรอหรือชั่งมาแล้ว
กะมาแล้วกะมาแล้วชั่งมาแล้ว
ชั่งมาแล้วเจ็ดขีด เยอะมากเลยเจ็ดขีด
โลนึงออกละสาม
เหรอออกละสามขีด ก็คือตอนนี้ก็คือกะทิแล้วก็ตัวข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตาลนะครับเจ็ดขีด
แล้วแล้วเกลือมีอีกไหมเนี่ย
มีมีไปอยู่ในโน้นในใน
นะ
ต่อไปขัดเกลือ
นี่นี่นี่นะ ในนี้
เกลือน่าจะใช้เยอะอยู่นะ
ในนี้มีไหม
เนี่ยนะนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
นั่นน่ะ
มีเกลือมีดอกเกลือใช้ป่ะทีเนี้ย
เกลือ ใช้ดอกเกลือ
เรือก็มีเป็นเม็ดแล้วเหรอ
วันนั้นซื้อมาไม่ได้เป็นเม็ด เป็นละเอียดนี่แหละ
หาดอกเกลือ
อ้าวเกลือ
อ่า เกลือเท่าไหร่ครับ
หกช้อนหนึ่ง
หกช้อนชา
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่
่ ห้า
ห้า
หก
หกโห ก็คือใช้ เกลือนะครับหกช้อนชานะครับเพื่อนๆพูนๆนิดนึงนะอันนี้เป็นสูตรเลยนะ ต่อข้าวเหนียวสอง สองกิโลนะครับเพื่อนๆอ่าฮะ แล้วต่อไปทำอะไรต่อแม่
ต่อไปก็เปิดไฟ
เปิดไฟ ไฟอะไรอะครับ
ไฟตอนแรกก็ให้แรงหน่อย
ไฟแรงไฟกลางหรือไฟแรง
ไฟ นั่นแหละไม่ต้องแรงกลางแหละ
แกะกลางนั่นแหละ
คน
คนไป
คนไป
คนไปจนกระทั่งเท่าไหร่แม่
ยังไม่รู้เลยว่ามันใช้กี่ เวลา
หมายถึงว่าเราต้องดูขนาดไหนถึงจะดูว่ามันพอล่ะ
ดูว่ามันแห้งอ่ะ
ก็คือหมายถึงว่าให้กะทิเนี่ยมันแห้งใช่ไหมคนไปจนกะทิมันแห้ง
ใช่ ใช่เนี่ย
ถามแล้วแม่บอกว่ารอให้มันเหนียว ไปถามมาทีไปเรียกมาทีไปถามมาที
เดี๋ยวก่อนให้แม่พักก่อน อ่ะผัดไปนะครับ
แอนกล้ามขึ้น
จนตอนนี้ครับกล้ามขึ้นเหงื่อแตกหมดแล้วครับตอนนี้
ไอ
ผัดเหมือนตอนที่ทำไปตัวไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ
ไอ้ธันวามาคนเดียวไอ้ธันวาเขาไม่ได้ไปไหนเนาะ
ไอ้เม็ดขนุนนะ
ไม่ได้ไปไหน
เออเออ
คือแบบ เหนียวมาก
เกิดเหตุระทึกนะครับ เชฟคนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้มันคือไฟอาจจะแรงนิดนึงนะ
ฟันโฉเลย
เลยเชฟตัวจริงเลยต้องมาทำแทนนะครับตอนนี้
คน
ฟันโฉเลย
เกือบไหม้แล้วนะ
เออฟันโฉ
เกือบต้องทิ้งทั้งกระทะแล้ว
มีครับขอขอครับสอบถามความรู้สึกเลยครับตอนนี้
ก็คือเมื่อกี้ว่า
ทำ ไม่รู้เขาเป็นคนที่ท่าไหนฟันโฉ
ไม่ใช่ก็คืออาจจะคนแบบว่าไม่ทั่วหรือว่า
เลย ฟันโฉเลย
ตอนนี้ครับก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีแก้โดยการปรับไฟลงนะครับแล้วก็เดี๋ยว
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง ปรับไฟลงแล้วก็เปลี่ยนคน
เดี๋ยวก็ใช้ได้ ยังกะ
มือสามนะครับเพื่อนๆ
ไอ้นั่นเนาะยังละครจักจักวงวงนะ ที่ทำกัน
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่า ข้าวต้มมัดนี่ต้องทำทีต้องสามคนเลยนะเพื่อนๆ
บอกว่าซื้อกินง่ายฟ้า เออ
ได้ยังแม่
ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
คือเหนียวขนาดไหนขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหนไหนแม่ลองเอาขึ้นมาให้ดูหน่อย
อ้าว เนี่ย
เหนียวแบบอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆจากที่มีกะทิอยู่นะครับ
อืม
อ่าตอนนี้ก็คือเหนียวขนาดนี้อ่าโอเคแล้วใส่อะไรต่อแม่
พอยัง ถั่วดำ
ถั่วดำนะครับถั่วดำที่ต้มเอาปิดไฟก่อนเหรอ
ปิดไฟ ปิดไฟ
อ่าปิดไฟแล้วก็เอาถั่วดำใส่ ถั่วดำนี้ประมาณครึ่งโลนะที่ต้มเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็คนให้เข้ากัน แต่ปิดไฟก่อนนะครับเพื่อนๆถั่วดำต้มเรียบร้อยแล้วนะครับมันสุกแล้วนะ
เดี๋ยวจะไหม้
อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอให้ให้เย็นใช่ไหมแม่
ใช่
อ่าโอเคอันนี้คือเป็นอันเสร็จแล้วเนาะไอ้ส่วนของข้าวต้ม
ใช่เสร็จแล้วข้าวเสร็จแล้ว
อ่า ต่อไปก็คือรอให้เย็นแล้วก็เอาไปห่อแล้วก็ใส่กล้วยแล้วก็นึ่ง
นึ่งก็ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งนะครับโอเคสรุปก็คือผัดเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆ ก็คือที่เราที่เราผัดผัดมาจนกระทั่งมันงวดเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง โอเค เร็วมากเลยนะครับไม่รอเลยนะเพื่อนๆ ตัดกล้วยแล้วครับอันนี้คือกล้วยนี่คือว่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในข้าวต้มมัดใช่ไหมแม่
อ่าอ่าอ่า
หั่นยังไงอะ
ก็หั่นนะลูกมันใหญ่ไง
เออหั่นยังไงหั่นยังไง
ลูกเล็กเอาสอง
เฉียงเฉียง ก็คือใส่ไปทั้งอันนี้เลยเหรอ
ใช่
ก็คือหนึ่งลูกหั่นเป็นสองส่วน
นี่อันนี้สาม
สาม
ก็มันใหญ่ ใหญ่ก็เอาสาม
หั่นสามหรือหั่นสองแล้วแต่ขนาดนะครับเพื่อนๆ
กล้วยสวย
กล้วยสวยไม่รู้ว่ามาจากไหน
พลังดีแหละกล้วย
หมดเลยนะเพื่อนๆสองหวีนะ
อืม
หมดตะกร้านะเนี่ยได้เต็มนี่เลยนะครับเนี่ย
อ้าว อืมได้ตั้งเยอะ กล้วยมัน กล้วยมัน
หั่นสองหั่นสามหั่นสี่ตามขนาดนะครับเพื่อนๆ
อืมเราเราไม่อยากให้มัดใหญ่เราก็ลดลงมา
อ่าครับเดี๋ยวต่อไปก็คือ
บางทีลดใหญ่ ไอ้มัดใหญ่เกินไปก็ไม่ดี
มัดใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไป
เอามัดพลังดี
หั่นนะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่เอาไปห่อ ย้ายมาหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆเอาที่ที่มันแบบกว้างๆนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการห่อนะครับเพื่อนๆไหนแม่ห่อเลย มองไม่เห็นนะห่อนี้นะ ตักมาประมาณหนึ่งช้อนนะครับ กล้วยหนึ่งอัน ใส่ลงไป หั่นไขว้กันนะเพื่อนๆแล้วก็ม้วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับจีบนะครับ
วางไปวางเป็นลูกก่อน
ประกบกันนะครับเพื่อนๆ
เล็กไปบ้างเล็กไปเปล่าพี่
แล้วก็เอาตอกพัน ต้องใช้ตอกสองอันนะตอกมัด
อืมสองอัน
หัวท้ายนะครับ โอเค ดูมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าซื้อกินน่าจะง่ายกว่า ทำเอง นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะได้เป็นข้าวต้มมัดที่แบบเดี๋ยวต้องเอาไปต้มนะครับเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่เอาไปนึ่งนะครับผม โอเค เสร็จละหนึ่งหนึ่งมัดครับเดี๋ยวนี้จะทำประมาณสี่สิบมัดนะครับ ทั้งหมดได้กี่มัดแม่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดมัดก็คือสี่สิบเจ็ดคู่ถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็เก้าเจ็ดสองเก้าสิบสี่เก้าสิบสี่มัดถูกไหม
เก้าสิบสี่แหนบ
อ่าเก้าสิบสี่แหนบเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวต่อไปทำอะไรครับแม่
ไปนึ่ง
ไปนึ่งเนาะ
ไปตั้งหนึ่งหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงแต่มัดนี่ก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะมัดเสร็จกว่าจะห่อเสร็จปะ
อ้าว ฝ่าจะได้
เดี๋ยวก็ เออเอาไปมัดแล้วก็เอาไปนึ่ง
ต้มไปไปนึ่งต้มเอาไปนึ่งอ่ะเอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งหนึ่งชั่วโมงอ่าโอเคไปเลย
อ่ะ ตะกร้านี่ลูก
แต่เมื่อกี้สี่สิบเจ็ดมัดนี่ก็คือว่า ไม่หมดนะต้องแบ่ง โอเค เสร็จแล้วก็ตั้งไฟ ไฟอะไรแม่ไฟกลางไฟอ่อนหรือไฟแรง
ตอนแรกก็ไฟแรง
ไฟแรงแล้วมาปรับตอนไหนอะ
ก็เดี๋ยวมันเดือดเยอะมันจะเดือดน้ำไอ้ฟันออก ก็
แล้วก็ค่อยมาปรับเหรอ
ใช่
ก็คือง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็คือตั้งเป็นไฟแรงไปก่อนนะแล้วก็ นึ่งไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็มาดูถ้าสมมุติว่าควันมันออกเยอะก็ค่อยปรับมาเป็นไฟกลาง ตอนนี้ไฟแรงก่อนนะครับเพื่อนๆ
เรียบร้อย
โอเค
อ่ะ
อ่ะเท่าไหร่นะแม่
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงมาเจอกัน ทำมาเลยนะแม่
เอาน้ำเติม
เติมทำไมอ่ะ
เพื่อให้กล้วยมันแดง
กล้วยมันแดง
โบราณเขาบอกไว้
เนาะสูตรโบราณ แล้วคือเติมตอนไหนเรารู้ไงเราจะเติมอ่ะแม่
ก็มันชักหอมหอมไง
อ๋อเมื่อกลิ่นมันออกใช่ไหมก็เติมน้ำเติมไปข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่เวลากิน ใช่ราดไปข้างบนเลย
อ๋อ โอเคแล้วข้างล่างน้ำยังมีอยู่ไหมแม่
แล้ว
เติมไปไหมหรือว่ายัง
ก็มาเติมไปเมื่อกี้นี้แล้วไงไม่ต้องอะไรใช่
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วนี่ก็ต่อไปอีกเท่าไหร่ให้ครบชั่วโมงใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวสักชั่วโมงนึงก็ลองมาแกะดู
ชั่วโมงหนึ่งก็คือหมายถึงจากตอนที่เรา
เนี่ย
นึ่งไปตอนแรก
ใช่ใช่
แล้วมาม่านี่คืออะไร
มาม่าของหลาน
เนาะไม่เกี่ยวเนาะ โอเค
<laughs>
อืม โอ้ ควันออกแล้วชั่วโมงแล้วเนี่ยแม่
อืม
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอ้เหลืองแล้วนะอืม
อืม
เดี๋ยวต้องลองแกะดูหรือว่าไงแม่
ใช่ใช่ลอง
หรือว่ามันได้เลย
ไม่เราต้องลองแกะก่อน
โอเค
ว่ามันได้หรือยัง
ว่าจะหอมแล้วนะ กลิ่นแบบหอมเลย
ถ้าหอมก็
อืมมันหอมแล้วนะ
แล้วก็ปิดไว้ให้มันระอุสักหน่อย
อืม ชั่วโมง หอมจะเหมือนหอมมาม่า
หอม หอม
อืมหอมหอม โอ้ โอ้ได้แล้วเนาะ
แดงแล้วไหมล่ะ
ว้าว ฮะ
นี่ไงแดงแล้วมา
อืมแดงแล้วอืม
ใช้ได้แล้ว
เที่ยวน้ำเทมันจะได้แดงใช่ไหม
อืมเห็นเขาว่า ป้าซิมก็พูด
สูตรโบราณเนี่ย
ป้าซิมก็บอก ก็บอกว่าแม่เขาจะเอาน้ำราด เขาจะเอาน้ำราด
และนี่คือก็คือปิดไฟเลยหรือว่าไงแม่
อืม
ปิดแล้วก็คือรอให้มันระอุอีกเท่าไหร่ฮะ
ใช่ก็ มันเย็นมันก็อร่อยแต่มันร้อนมันก็จะไม่อร่อย
ก็หมายถึงว่าปิดแล้วก็คือต้องรอให้มันระอุเท่าไหร่อืม
แต่ก็กินได้แล้วเนี่ย
ดูสิ
ชิมไหม
อ่ะชิมสิอ่ะเจ้าของชิมสิ
เอาเองชิมเถอะ
ชิมโชว์ถือกล้องอยู่แต่ไปชิมยังไงล่ะ
เดี๋ยว
อืมอ่ะงั้นจะไปหาคนมาชิมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออเออหาคนมา
หาคนชิมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ
เออ <laughs> ตามหินหน้าไปทางนู้นเลยหน้าทางนู้น
ชิมมาแล้ว
ฮะ
คน
ให้คน
อะไร
ชิมคนชิม
หึ
ชิมไงชิมข้าวต้มมัด
นี่เหรอ
ใช่เมื่อกี้แม่เขาจะให้หาคนชิมอยู่
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
อันนี้แม่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ชิมดิว่าเป็นไงอร่อยไหม เดี๋ยวก็ให้ละ
ร้อนๆนี่เลยนะ
ให้ละอุสักหน่อยนึง
ร้อนๆที่ออกมาจากเตาพอดีเลย
ร้อนไหม
ร้อนสิ
ยังไม่ได้ร้อน ร้อน
ถ้าร้อนที่มันออกจากเตาเมื่อกี้
เอาคำเล็กๆแล้วกันนะ
เป็นไงเป็นหน้าเตาเลยนะหน้าเตา เป็นไง
ร้อน อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยอืม
อร่อยครับ
อืม นู่นบอกคนทำนู่นบอกคนทำ
อร่อยนะแม่
อืม ไม่ได้ไม่เห็นไม่เห็น อืมอ่ะ
ให้หมดเลยไหม
เอาสิ จะได้ยืนยันว่าอร่อยเหนียวไหมข้าวเหนียวเหนียวไหม
อืม ต้องบอกว่าพอดีอ่ะ
ถ้า แต่จะให้เหนียวก็ต้องค้างคืนน่ะ
กำลังดี
ใช่
เออค้างคืนหมายถึงว่าต้องแช่ไว้ค้างคืน
ก็ไปกินพวกนี้อะไร
เขากินตอนเย็นๆไงที่
อ๋อหมายถึง
เงี้ยมันจะเหนียว
ร้อนอ่ะ
อ๋อหมายถึงบอกว่าให้มันละอุแล้วพรุ่งนี้ค่อยกินมันจะเหนียวขึ้น
กินวันนี้ก็ได้แล้วล่ะ
อืมโอเคแล้วมันเค็มไหมเมื่อกี้แม่เขาบอกเหมือนมันจะเค็มไปหน่อยนึง
เค็มไหมบอลไม่เค็มเนาะ
หรือว่ามันพอดีแหละ
ไม่แม่มันว่า
เออพอดีเนาะ
เพราะว่ากล้วยหวานด้วยแม่
อืมอืมอืม
อ๋อโอเคโอเคก็คือง่ายๆก็คือที่ปรุงรสไปเมื่อกี้ก็คือถือว่าพอดีเลย
ใช่
อันนี้ปลายๆ
อืม
ตามสูตรที่แม่บอก
เค็มๆอ่ะปลายๆเค็มๆคือกะทิใช่ไหม
ก็คือเกลือด้วยแล้วก็คือกะทิด้วยอืม
ใช่ไหม
เกลือนั่นแหละ
ใช่
แต่นี้พอมันกินนั่นกล้วยไปมันก็เข้ากันได้เลย
ใช่มันกินกับกล้วยไงแม่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
มา เออ
เดี๋ยวนะตกลงนี้คืออร่อยหรือหิวหรือยังไงเนี่ยคือหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
กินหมดแล้วเนี่ยคือ เออ
สูตรสูตรนี้มันจะอร่อย
อืม
เออ
อร่อยนะเพื่อน
เออ
หมดกินกินหมดอันเลย
สูตรนี้มันอร่อย
นี่สุด
มันจะมันจะ
อันนี้คือเลียวมากเลยเนี่ย
เข้า กลมกล่อมมันจะกลมกล่อม
ๆอืม หมดไม่เหลือ
หมดไม่เหลืออ่ะ
ร้อนอ่ะ
สุก
อ่ะเสร็จแล้วไหนพูดปิดคลิปให้หน่อยสิทั้งแม่ทั้งบอลเลยอ่ะ
กินเลยเหรอ บอกว่าแป๊บนึง
ให้บอลพูดเถอะ
อืม
อร่อยแล้วนะเนาะ
อืม
ข้าวต้ม หมดแล้วเหรอมีอีกปะ
มีอีกอยู่ในนี้ไงนี่คือให้เอาออกมาแค่อันเดียว
อ่ะจริงๆก็ จริงๆรสชาติอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ
อืม
ก็เป็นข้าวต้มสูตรฝีมือแม่
อืม
เนาะ ก็จริงๆก็เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ลองไปทำดูตามสูตรดูคลิปกินทิ้งกินขว้างแล้วก็ลองไปทำดู
อืม
อืม
อร่อยอร่อยแน่นอน
ถ้ารสชาติ ใช่อร่อยอร่อยครับบนการันตีเลยแม่
อ่ะใช่
อืม
แล้วถ้าแบบ ไปทำไปทำกันมาแล้วรสชาติเป็นไงก็อยากอยากจะให้เพื่อนๆลองมาคอมเมนต์ดูแล้วกันเนาะในคลิปใต้คลิปเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราทำอะไรกันอีก
ใช่
กิจกรรมกับครอบครัวกิจกรรมอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะเอามาลงเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ได้ได้ชมกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
กดแชร์
กดแชร์ กด Subscribe
กด
ใช่
เป็นกำลังใจให้กับกินทิ้งกินขว้างด้วยนะครับ
กับ กินทิ้งกินขว้างด้วยครับ
บ๊ายบา
วันนี้ก็ขอลาไปกับข้าวต้มมัดนะครับ
ย
อร่อยมากเลย แหม